เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้นเฮา น่ากินไหมคะ มาจ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นคนไทยนะคะ กินข้าวเจ้า <laughs> กินข้าวเจ้า ข้าวสวยค่ะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสิพาพี่น้องมาผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้นนะคะ ช่วงนี้กินแต่หมูค่ะ <laughs> ช่วงนี้อยากเป็นอูดอูดจักหน่อยพี่น้อง อูดอูด <laughs> วัตถุดิบหลักก็จะเป็นหมูนะคะ หมูสามชั้นค่ะ ยายติ๋มหมักไว้แล้วนะคะ เนื้อก็จะได้นุ่ม เวลาเคี้ยวมันก็จะไม่แข็งกระด้าง เราก็ต้องหมักไว้ก่อนนะคะ ถั่วงอก ส่วนประกอบก็จะมีพริกแดง พริกเขียว พริกหยวกนะจ๊ะ แล้วก็ต้นหอมจ้า เครื่องปรุงจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือปลายช้อน รสดี รสหมู น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหวานปลายช้อนนะคะ เอาไว้แต่งสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียว กระเทียมสับ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เฮาก็มาลงมือกันเลยจ้ะพี่น้อง เอากระทะมาข้าง เปิดไฟจ้า กระทะฮ้อนใส่น้ำมันเลยจ้า น้ำมันก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ กระทะเฮาฮ้อนแล้ว เฮาก็ใส่กระเทียมเลยพี่น้อง ยายติ๋มมักกระเทียมหลายๆ ยายติ๋มก็ใส่หลายเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่มักหลายก็บ่ต้องใส่หลาย ยายติ๋มใส่กระเทียมโทน 5 กลีบนะคะ เอาหมูเฮาใส่ได้เลยจ้า กระเทียมได้ที่แล้ว ผัดจนหมูเฮาสุกพุ้นละพี่น้องเอ้ย ยายติ๋มสิให้หมูออกเหลืองๆจักน้อยแหมๆยายติ๋มมักแบบนั้นนะ ปาดตอนใหญ่ตอนหนาที่แรกว่าสิเฮ็ดอัน หมูกระทะกินได้นี่พี่น้องแต่เปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจนึกอยากจะกินผัดถั่วงอก หมูเขาเริ่มจะได้ที่แล้วพี่น้อง ยายติ๋มเซลอีกจักน้อย มันเหลืองๆจักน้อย ได้แล้วจ้ะยายติ๋มสิใส่ถั่วงอกลงไปด้วยจ้ะบัดนี้ ถั่วงอกแช่น้ำ ปรุงเลยจ้า ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ รสดีรสหมูแล้วก็เกลือครึ่งปลายช้อน รสดีครึ่งช้อนชาด้วยพี่น้อง แล้วก็ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ใส่พริกลงไปเลยจ้า ใส่ซีอิ๊วหวาน ปลายช้อนจ้ะพี่น้อง แต่งสีนะคะ เอาต้นหอมลงเลยจ้า ซิมจ้าพี่น้องบัดนี้ พอดีเลยค่ะ รสนี้อร่อยแล้ว เสร็จแล้วจ้าพี่น้องวันนี้ ผัดถั่วงอกเอา เสร็จแล้วจ้า จะแซ่บบ่จ้า ปิดไฟ ปึ๊บ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็ไปกินกันนะคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้นเฮา น่ากินไหมคะ มาจ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นคนไทยนะคะ กินข้าวเจ้า <laughs> กินข้าวเจ้า ข้าวสวยค่ะ พี่น้องเด้อ ยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้า โอ้ย ฮ้อน ชิมหมูก่อนนะคะ เป่าก่อน เดี๋ยวมันสิดาดปาก เดี๋ยวมันจะลวกปาก <laughs> แซ่บพี่น้อง หมูกินหมู แซ่บ กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง ซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวยายติ๋มก็จะไปกินข้าวจ้า นานๆ เฮ็ดกินก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผัดถั่วงอก กินตั้งโดนแล้ว มาอยู่อังกฤษหาก็สิผัดกินเทื่อที่สอง <laughs> ในรอบ 10 ปี แซ่บ พี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วเฮาจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไปกินข้าวกันเด้อ ปะ มากินข้าวนำยายติ๋ม มาสุผู้สุคนเด้อ